ตอนนี้อันเกิดเหตุบ่คาดคิดเนาะไฟไหม้กองเฟืองนาสาราน้อยเอง
โทรศัพท์ตึกเด็ก นี่นะ
<laughs>
ว่าแท้บานนี่
เนาะ
ตอนนี้กำลังอัน รับไฟอยู่เนาะ
อันนั้นนู่นหาช็อต ไปเบิ่งกันที่อันชายยางเคียงห้วยเป้ง บ่มีเลย ฮะ ถามนั่นแหละบ่มี เอาคนไปใช่
อยู่เพื่อนกับเพื่อนเอา
เพิ่นแม่เพิ่นเล่นมาเอาแล้วผู้
อยู่เพื่อนกับ
เอาอยู่
ทำบ่ห่มนี่บ่ได้
บ่มอดบ่มอดบ่มอดดอก
โดยตอนนี้ไฟกะยังบ่ทันดับเนาะ
การไว้ก่อน
มีทางไอเตียงมาซอยเนาะมื้อนี้ โดย
สบายดีพี่น้อง
โดย
ลูกไผเราเฮ็ดนี่เนาะ จับสีก้นขึ้นมาเลย
จังหวะเนาะ โดย
ตกใจเราอะยะ
ก็มีหลายคนอยู่เนาะมามื้อนี้
ย่านได้รับบวยได้
เมื่อยเมื่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ใจเราอะ
อันนี้ก็เป็นเถียงหน้าของสาระน้อยเด้อ
กำลังกินลาบหมูบ่
เมื่อยเนาะตอนนี้ จักคืออะไรแค่ย่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลาบซีน
ตอนนี้ไผก็ยังบ่ทันรับเด้อเพราะว่า หิวน้ำบ่ทันเนาะ
ถ้าว่าว่าบ่มีคนเห็นนี่เรียบร้อย
แม่น
แต่คนเห็นกับคนหน่อยกันเรียบร้อยคือกันได้นี่เอาบ่ทัน
โดย
ดีกว่าคนหลาย คนมาเกี่ยวข้าวคนเล่นมาช่วย
เดี๋ยวเพิ่นมาเกี่ยวข้าวหน้าใกล้เนาะนะเพิ่นมาเกี่ยวข้าวหน้าไอเตียง เพิ่นเห็นเพิ่นก็เลยเล่นมาซอยเนาะมีน้ำจิตน้ำใจว่าซั่น ขอขอบมกขอบใจเพิ่นใดๆเด้อ โดย นี่ก็ทางไอดีเนาะ
โดยโดย
โดยสบายดีโดย โอ้เนาะ ป้าลุกขึ้นมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย กะว่าสิทันอยู่บ่เนาะ เพราะว่า คนเท่ากับสิบกว่าคนพี่น้องแต่ว่ามัน เอาบ่ทันเนาะว่ามันเป็นเพื่องมันขึ้นไวว่าซั่นจ้ะ โดยคันว่ารับบ่ทันนี่กะเทียงหน้าสาระน้อยก็คือสิเบิดเลยเนาะ เพราะว่าคอนก็ยังขึ้นเมือบอยู่นะพ่อแม่พี่น้อง แล้วขอขอบมกขอบใจเนาะ ทั้งไอเตียงทั้งไอดีเนาะ บาวดีสายบุญและไอเตียงทองชาแนลเนาะ อยากมีทางบาวตูเพิ่นนำ โดย
เด้อพี่น้องมันหน้าผู้ใดดอกหน้าตัวเองมื้อนี้นะ
โดยนี่ก็ <laughs> หน้าบ่าวศิรัตบ่าวผู้ไทยเนาะ โดยป้าขึ้นอีกแล้วเว้ย ขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
เอาตัวเทิงทุกคน คนลักไว้โลดคอนขาวนั่นแม่นเออ
เออนั่นแหละกำลังแห้งนะฮะ
โอ้มาพี่ทั้ง
เออพี่เด้อมาพี่เด้อมาพี่
พี่ไอ้ทั้งพี่ได้คืนอีกแล้ว
อืม
นี่ทำเป็นทางเอื้อยกับอ้ายของสาระน้อยเด้อ โอ้ย ไม่ได้คอยพี่น้องเลย
นี่ได้เอาใส่
เอาสายมาก่อน อันนี้ มันเท่าไว้ก่อน
บ่ไหวจนค่ำก็บ่ได้อยู่เลย
บ่บ่ได้ดอก กับหมูพรมน้ำเอาอี นั่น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 
ให้ไม่ตีนมาเลย
เอา
ให้ไม่ตีน
โอ้ยเนาะ
ไม่เพื่อนบ่ว่าเด้
ตอนนี้ ไม่ธรรมดา
โอ้บ่อยู่ที่เด้
เกิดเหตุบ่คาดคิดเนาะ
เอารถวางควันขาวๆนะ เออขึ้นอีก
เบิดเลย
ลมปัดนั่นจำเนาะ ลมปัดวีวีมานี่ขึ้นนี่เด่น
เอาหันก็ได้นั่นใกล้นะให้เขาเปิดได้
แม่น นั่นอยู่ให้น้านั่น ควันขาวที่นี่เราก็ดีอยู่
ทางไอเตียงเพิ่นเนาะ
ปวกนี่ครับ
<laughs> กำลังหิวน้ำมา
เดี๋ยวจังหน่อยเพิ่นเอาสายยางมา
เลย
มีอยู่ข่าวเลยเด้อนี่
แม่น
เออบอลขาวๆมันสิดุกอีกได้นี่ บอล
คำฮดอยู่ที่เดี๋ยวมืดมืดมืด
กัดมือ
ระวังนะไอ้มือเจ้าเด้อ
แม่น
มีแต่ปล่อยมันห่มไปก็ใหม่ไปชื่อๆแล้วค่ะ
ระวังเด้ อ
ไม่แล้วนี่
เฮาบ่บอดมันน่ะ
เอ็ด วันทู three
ยอด เอาเยอะ
ใหม่ที่เก่าเก่า
เจ้า
เอาบ่อยู่เนาะ
เอา
ไอ้โทรศัพท์โทรศัพท์เตะผู้นี้บ่
ผู้ผู้ได้โทรศัพท์แตกนะ
เอ อ
ว้าเนาะ
ตาย
เพิ่นล่มบ่
ละในหนองเล็กก้นละ
เออเราพลาดตอนกี้เนี่ยต้มๆเนาะนั่นเห็นอยู่เคยเห็นอยู่
อืม เออ
เฮ็ดจะแล้วเลย ฮะ ยัง เอ้ย
ว่ากันตรงๆนี่ละ
เอ้เนาะเอาพอควบคุมให้มันลามไปก็ควบคุมเหตุการณ์ก่อน
เลย
เบิ่งได้ไหมมึงเลย
เกือบตายย้อนขว
มันกล่องไงเกือบตายนั่นขวดที่แตนพี่น้องไง
แมงมัน
ยัง
แม่งมา
ขัวแมงมันเนาะ
มันบ่ มันคักไปยังบ่มันคักไปยัง มันโพด โอ้ยเนาะ
มันสมชื่อได้บัด
ไขมันละลายเท่าไรโล
คุณน่ะเบิ่งใหม่ตลอดเนาะแต่เป็นตอเตจนเป็นพื้นมาเลย
อืม ใหม่แต่ลน
จนเรื่อง
อืมคันว่าอันบอกไว้กะสิบ่นั่นเนาะ
พวกนิ้วพวกกรอบก็ใหม่มาด้วยนะ
มันลามไปให้หน้าหัว
แม่นที่แม่นบัดที่
เพิ่นบ่ได้เพิ่นก็บ่ได้ห้องบอกแม่นะย่านนะย่านแม่ให้
อืมยันแมนอยู่
ตัวแล้วขามาก็บ่ได้เดียวมาพี่เนาะ
แม่น
เห็นไฟขึ้นรถแล่นดีเลยเราก็ได้
แต่บ่มีคนงานมาเกี่ยวข้าวนี่นาเรียบเป็นแห้งเรียบร้อยนี่
เรียบร้อยเนาะ
มันบ่ทันเด้มันหน่อยคนเอาบ่ทัน
อืมแมนอยู่
มีสายยางชองชายชุมใช่ไหม ไปจังหน่อยมา โอ้สายยางกับบ่มีดีจังว่าใกล้บ้านนี่ เพิ่นเล่นไม่เอา กำลังกินข้าวจะ เอาแซ่บดีนะจะมากิน ทิ่มของเขาเล่นเลย อ่าเจ้านะฮะเจ้าได้กินจะค้ำกินนี่ข้าวกินนี่
โอ้ยกี่เสีย
ก็กินข้าวเสียคำเนาะ
กินสี่หาคำหนึ่งแล้วอ่ะ
โอ้
ยาเลย
<laughs>
โอ้อิ่มแล้ว
บอนอันคนเขาอ้อกำลังสิขึ้นแน่นะ
อ่า
บอนขาวๆนะ
เอาตัวนั้นกำลังแห้งนะฮะ ขึ้นอีกเลยเนี่ยเอาใส่หันก่อน
ปุ่นบอนบอนหันบอนขาวๆหันแล้ว
โอ้ย
มันใหม่อยู่พื้นเนาะ ยังบ่ทันมาเนาะอัน ทางพ่อเพิ่นมาหาสายน้ำมาต่อเนาะ ยังบ่ทัน อ้าตอนนี้ควันกะ ขนาดหลายคนเนี่ยนี่ประมาณสิบกว่าคนเนาะยังเอาบ่อยู่
เอาเอาบังกันเอาจอบมัน เนาะ ติดข้างเขายังฮักเขาเก้าได้บัตร
เหงาแล้วเนาะแต่ละคนกะเบิดแห้งแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย
ตายได้บัตรเนาะ
เริ่มเบิดแห้งแล้ว
เฮ้ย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 
ทางบาสิดัดมาพุทไทยมันก็เบิดสภาพเลยเนาะ
ตีตีนะนะ
แม้กระทั่งไอเตียงเนาะบ่าวเตียงทองชาแนล
ฮอดดูเนี่ยมัน น้ำมันขึ้นลง ใหม่ เกือบว่าจะเป็นยิน ต้องน้ำเพียงพอมัน
แล้วขอขอบมุกขอบใจเนาะ ที่เพิ่นมาอันซอย
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวผมเดี๋ยวเนาะ ไปรับไปรับเครื่องเนาะ ใช้ใดก็ได้
เปิดแล้วมาหายืมจ้ะ
อยู่น้ำมันใกล้นี่กับผมมีก็ติ
ล้นเติบแล้วเนาะ ขึ้นอีกแล้วกำลังขึ้นอีกยันบ่ทันอยู่
ฮะ ยังนะ เท่าไร บ่อยแล้ว
พอละ ว่าขึ้นนี่ไม่ได้นี่ปล่อยเลย อาแป๊บเดียวขึ้นมาแล้วนี่ ลมจ้ะ
โอ้ยผมข้างในผมอยู่ใน
ไปทางไหนเนาะยืมสายน้ำนี่ล้นนะ
เต็มนั้นเด็กอะไร
มันเต็ม มันห้อนใช่
ขอมกขอบใจใดๆเด้อไอเตียงเด้อ
โดยโดยโดย
เลย
พี่น้องเลย
ขอมกขอบใจใดๆเด้อทางไอดีโดย
โดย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 
โดย
พี่น้องเลยพี่น้อง เอาพอประคับประคองมันก่อน ผมมาหามได้หมอมันยังก็จิมมี่บ่ตอนนั้นโดยอันคุกกี้คุกกี้
อืม ทางน้องยังไงนี่น้อง
คุกกี้มันคนดังในติ๊กต็อกได้นี่นะ
น้องคุกกี้โอ้ โอ้บอกคนดังบ่นี่
นี่แล้วคุกกี้ เจ้าใช่ หาก็ได้กินข้าวได้แต่ข้ามกินนี่
ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้
หากระทางคือคำนึงแล้วอ่ะ
อ
โอ้ย
นี่ก็คือเกิดเหตุบ่คาดคิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ง่ายกันนะคนบนใหญ่
ผู้ชายละหน่อยก็กำลังกินข้าวเที่ยงเนาะกินได้สี่หาค่ำนี่แล้วว่าหันมาก็โอ้เห็นไฟลุก ตกใจเนาะ ป้าหอดคำเขาให้พี่น้องเลย การมันก็ภาพมันก็สีสั่นเนาะว่าสาระหน่อยก็สั่นว่าสั่นจ้ะแบบว่าตกใจหั้นนะคันว่าบ่มีทางอันหมู่มาซอยนี่ก็ เถียงสาระหน่อยก็คือสิเบิดเลยเนาะเพราะว่ามันใกล้กันเด้ ตอนนี้ก็กำลังควันขึ้นแฮง สาเหตุบ่สาเหตุก็เกิดจากว่าลานนะขัวแมงมันเนาะมาขัวแมงมันอัน ใกล้กองเพื่องว่าซั่นจ้ะ มันก็เลยแบบว่า ลามขึ้นใส่กองเพื่องเนาะ ตอนนี้ก็ป้า คนคอหน่อยพี่น้องสิบปลายคนยังเอาบ่อยู่ว่าซั่นซะ กำลังคอนหน่อยพี่น้อง
ชักพูดเลย เบิ่งแน่ล่มอยู่หันไปนะ
ระวังเด้ออ้ายเด้อมันคอน สายยากมาแล้วด่ะ
เออโอเคสายยางมาแล้ววันนี้ไปไป ทันอยู่หรือวะ
โอ้
มาแล้วมาแล้วพุ่นน่ะ เปิดใจต่อ
ตกใจเนาะสาระหน่อยก็ได้แบบว่า เห็นแต่แบบบ่เคยเจอกับตัวเองฮะนะ
ยวนมันสิขึ้นแล้วมันดังแก๊ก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 
มันกำลังจะขึ้นได้จอมมันนะ
ยวนนะ มันดังมันอะไร มันใช้ยากไหมครับมันเอง มาได้
ตอนนี้ก็ ก็ เมื่อยได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ตกใจเนาะสาวน้อยก็ต้นสั้น แบบว่าบ่คิดฮะนะบ่คาดบ่คิดแบบสิเกิดขึ้นกับตัวเองฮะนะ ตกใจอย่างแห้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ทางไอเตียงเนาะ บ่าวเตียงทอง Channel เพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจมาซอยทางสาวหลาน้อย แล้วก็ทีมงานเพิ่นนำเนาะ โดยขอขอบมุกขอบใจเด้อตอนนี้กะ เมื่อยพ่อแม่พี่น้องเลย ต้นสั้นว่าสั้นซะ จนแบบว่าจากหิวเข่าวแห้งๆกับตอนนี้ ลืมไปเลยเนาะ จนบ่อยากฮอดเข่าวให้พี่น้องเอ้ย นั่นก็เป็นทางพ่อของสาวหลาน้อยเด้อนั่นก็เป็นเอื้อยของสาวหลาน้อย ถึงอยู่บ่นะ ขึ้นได้ได้ขึ้นอีกแล้ว เร่งไปอัน ตอนนี้ก็กำลังต่อสายยาง ทงอยู่ปะอู้ ยังน้อยเดียวนึงน้อยสีดอัน เล่เอาเล่เอา ยายมีนางยางบ่ อ้าบ่เทิงอีกน้อยเดียวอีกน้อยเดียว อยู่ใช่น่ะ เฮ้ยเอามาตองใจกระทางหวดใช่ก่อน อ๋อกำลังขึ้นไฟกำลังขึ้น ขอโจะคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องไอ้พอไฟขึ้นแห้งแล้วเนาะ
นั่นแค่วัน